ครับผมอ่าสวัสดีครับผมช่างนากรอบพระเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้พัดลมลูกค้ามาตัวหนึ่งครับเป็นยี่ห้อฮาตาลิ สิบแปด นิ้วครับผม อ่ารุ่นธรรมดาเนาะครับเนาะสไลด์บ่ได้รุ่นนี้ครับผมอืมเดี๋ยว เราจะมาเบิ่งเหตุการณ์เนาะครับเนาะเหตุการณ์อ่าลูกค้าเพิ่นเอามาให้เฮ็ดให้เพิ่นว่ามันบ่ มันบ่หยุดส่ายว่าซั่นเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กเบิ่งเนาะครับเนาะ อืมเราจะมาเสียบปลั๊กเบิ่งครับผม อืม ครับเสียบปลั๊กนะครับเนาะปึ๊บนี่เอาเดี๋ยวบาดนีเฮากะมาเปิดเบิ่งครับผมเบอร์หนึ่งครับหมุนปกตินะครับเนาะอืม หมุนปกติอ่าพัดลมฮาตาลิสิบแปดนิ้วครับผม อ่าอ่าหมุน นี่แหละครับนี่คนหมุนแต่มันมันบ่หยุดส่ายครับมัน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 ดึงบ่ได้ครับผม ดึงจะได้ก็ดึงบ่หยุด อ่าหยุดแน่จักหน่อย อ่าแล้วมันคัดค่านะครับเนาะ นี่ อ่าลงอีเดียวฮะนี่แหละครับจังซี่แหละครับผม เพราะว่าเฟืองส่ายเพิ่นคัดค่าเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะมาถอดเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่าว่าเป็นจังไดครับผม ไปเดี๋ยวเราไปถอดกันเบิ่งเลยนะครับเนาะว่าเฟืองส่ายเพิ่นเป็นจังไดครับผม เราจะมาถอดเบิ่งนะเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวแกะกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงเพิ่นคือบ่ส่าย เนาะครับเนาะ อาจจะบ่ได้เป็นหยังหลายมั้งครับเนาะคิดว่า อ่า เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาได้สี่ปี แล้วเนาะครับเนาะอืม เดี๋ยวเรามาถอดเบิ่ง ถอดแคปออกก่อน เดี๋ยวเราก็จะมาถอด กล่องเฟืองส่าย เออเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวเขาจะมาทดลองเบิ่งนะครับเนาะอ่า ว่ามันกึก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 มองใดนะครับ เดี๋ยวขันตัวนี้ไว้ก่อน ขันตัวนี้ไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวเขาจะมาเสียบปลั๊กลองเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ อ่า อ่า อ่านี่เพิ่นก็สายตลอดเนาะครับเนาะ อ่าเพิ่นสายตลอด โอ้ โอ้มันดึงบ่ขึ้น ดึงบ่ขึ้นพี่น้องครับผมนี่เอออันตรายครับระวังดีๆครับเออดีดึงในซ้ำนี้มันก็บ่อยู่ครับผม เออ เออดึงซ้ำนี้มันก็อยู่แล้วแต่ว่ามันมันมันต้องรวยขึ้นกว่านั้นเนาะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง ในนี้นะครับเนาะว่าเป็นจังได ลูกปืนหลุดบ่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อ่าครับผมเดี๋ยวเราจะมาเป่าฝุ่นก่อนนะครับเนาะอ่าเพราะว่าฝุ่นเพิ่นอันสกปรกครับผมนี่บริเวณนี้ครับผม เดี๋ยวเป่าฝุ่นก่อนปึ๊บ อ่าเป่าฝุ่นแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะมาใส่ แกนเฟืองนะครับเนาะวันนี้เนาะใส่แกนเฟืองครับผม ครับผมอ่าเดี๋ยวช่างหน้าจะให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ช่างหน้าจะให้เบิ่งว่าอัน เปลี่ยนตัวไหนแน่เนาะครับเนาะอืม ครับผม อ่าคือความหมายเนาะครับเนาะความหมายที่พัดลมนี่มันกดหยุดบ่ได้เนาะครับเนาะอ่านี่คือฝา นี่ครับนี่ ฝาตัวนี้ครับนี่ คือเหลี่ยม เหลี่ยม นี่ครับ มันจากมืดจักหน่อยเนาะครับเนาะเดี๋ยว อืม อ่านี่ครับฝาตัวนี้นะครับเนาะ ฝาตัวนี้มีเหลี่ยมครับฝานี่นี่นี่ฝาของติดติดพัดลมมาเนาะครับเนาะ นี่พัดลมเครื่องนี่แหละครับนี่ นี่อันฝานี่ฝาเก่านี่คือเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมวงข้างนอกตรงนี้นี่มันสึกเบิดครับผมอืม มันเลยเฮ็ดให้ล็อกพัดลมบ่ได้ครับผมบัดนี้ผมเลยมาเอาฝาใหม่ใส่ให้นี่ครับนี่ฝานี่ นี่ครับตัวนี้จะล็อกได้บัดที่นี่ครับสมบูรณ์แล้วครับผมบัดนี้ ตัวนี้ก็เปลี่ยนออกนะครับตัวนี้เอาทิ่มไปเลยครับผมนี่บ่เอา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 ตัวนี้ใส่แทนครับบัดนี้ คืออันมุมมุมฝาข้างในหมองนี้มันสึกเบิดครับผมมันล็อกมันล็อกลูกปืนบ่อยู่ครับผม อ่าผมเลยเปลี่ยนให้ครับมาสำนั่นแหละครับบ่มีหยังมากมายนะครับ ครับผมอืม เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะครับเนาะเฮ็ดแล้วแต่มันจะส่ายมันจะหยุดส่ายบ่ครับผม ครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเดี๋ยวผมเดี๋ยวช่างนาจะพาประกอบครับผมบัดนี้ ช่างนาจะพาประกอบ เข้าไปเหมือนเดิมเอาฝาใหม่ใส่ ครับนี่ฝาใหม่เพิ่น พึบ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  ใช่ละวึบนี่ นั่น อันนี้คือฝาใหม่ ครับผม ฝาใหม่ลงไปเลยบัดนี้ ฝาเก่าเราถอดออกฝาเก่าใช้ไม่ได้ครับผม นะเพื่อนๆทุกคนเนาะครับเนาะ วันนี้ช่างนาจะพามา ซ่อมกล่องเฟืองส่ายของพัดลม อ่า ก็พามาใส่อันนี้ให้มันเสร็จไปเลย อืมครับผม ซ่อมพัดลมเขาก็ต้องมีเครื่องมือเครื่องมือพวกเช็ค ลวดทองเหลืองทองแดงเนาะครับเนาะลวดทองแดงผมก็บอกร่วมๆไปเนาะครับเนาะบอกง่ายๆว่าแบบบ้านๆไปแล้วพี่น้องเลยครับผมเพื่อนๆทุกคน เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆเบิ่งนำแน่เด้อครับผม เพื่อมีความรู้ ต่อๆกันไปอึ๊บ อึ๊บนี่อ่า เรียบร้อยบาดนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะมาทดลองเบิ่งเนาะครับเนาะอ่ามาทดลองเบิ่ง เสียบปลั๊กเดี๋ยวใส่ตัวนี้ไปจะดึงล็อกเบิ่งว่ามันสิอยู่บ่ครับผม หมุนให้แน่นๆแน่จักหน่อยอ่ะ บาดนี้ เอาบาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาเสียบให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เสียบพัดลมเปิดพัดลมเบิ่งบาดนี้เสียบปลั๊กอ่า เสียบปลั๊กเปิดเบอร์สองไปเลยนี่ อ่าครับผมอืมอ่าตอนนี้พัดลมส่ายเนาะครับเนาะอ่า พัดลมส่ายแล้วบัดนี้ปั๊บอืม พัดลมส่าย อ่าบัดนี้เราจะมามาดึงล็อกเบิ้งเนาะครับเนาะดึงล็อกเบิ้งปุ๊บ อ่าหยุดแล้วครับผมอืมพัดลมหยุด อ่าหยุดแล้วอ่าตอนนี้กดลงให้ส่ายนั่น ครับผมส่ายบัดที่นี่ อ่าเอ้าหยุดอ่าหยุดแล้วครับผม อ่ากดส่ายนั่นอ่า ก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะพัดลม อ่าฮาตาริสิบแปดนิ้วเพิ่นก็ซื้อมาได้ สามสี่ ปีเพิ่นว่าให้ฟังเนาะครับเนาะก็นี่อ่า ใช่อ่าแสดงว่าพัดลมตัวนี้โอเคเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวผมประกอบเอา ฝาเพิ่นครอบเรียบร้อยเดี๋ยวจะมา เทคเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะอ่าว่าปกติบ่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันอีกเนาะครับเนาะ อ่าครับผมตอนนี้ก็ช่างนากับประกอบพัดลมเรียบร้อยเนาะครับเนาะเราเราจะมาเสียบปลั๊กกันบัดนี้ครับผมตอนแล้วครับผมบัดนี้ เสียบปลั๊กตอนแล้วคอยดูพัดลมจะหยุดส่ายไหมครับผมอ่าเสียบปลั๊กแล้วอึ๊บ เอาเปิดบาดนี้ เปิด เบอร์หนึ่งอ่าเบอร์หนึ่งไม่ส่ายตอนนี้กำลังล็อก กำลังล็อกเฟืองส่ายไว้นะครับเนาะอ่าตอนนี้ดึงล็อกไว้อยู่ อืมเบอร์สอง เทคเบิ้งเนาะครับเนาะ เช็คเบิ้งดีๆก่อน อ่า เบอร์สาม อ่าครับผมอ่าหมุนปกติคือเก่านะครับเนาะบัดนี้เราจะมากด เรามากดให้เพิ่นส่ายเบิ้งกึบนั่น ส่ายแล้วบาดนี้ครับผมอืมหลังจากเรามาเปลี่ยนฝาเฟืองส่ายใหม่เนาะครับเนาะ อ่า อ่าบัดนี้เราจะมากดล็อกเบิ้งเออกดล็อกเบิ้งนั่นดึงล็อกดูดึงล็อกเนาะพี่น้องเนาะดึงล็อกเบิ้ง หยุดครับทีนี้อ่าส่ายอ่า ครับผมอ่าซ่อมเฟืองส่ายเนาะครับเนาะ อ่าดึงล็อกดูอ่า หยุดอ่าแสดงว่าพัดลมตัวนี้ก็โอเคเนาะครับเนาะใส่ได้บาดนี้ อ่าเฮาอยากให้ส่ายก็ได้หยุดส่ายก็ได้แล้วบาดนี้ เฟืองส่ายตัวนี้เรียบร้อยนะครับเนาะดีเป็นปกติทุกอย่างครับผมบาดนี้เยี่ยมครับผมบาดนี้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่างนากรอบพระในเด้อครับเห็นว่าคลิปนี้ มีประโยชน์อ่า กดไลค์กดแชร์ให้ผมในเด้อครับผมเพื่อได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆเบิ่งอืม นี่ครับอันนี้ก็ฝาเก่าเพิ่นนะครับเนาะก็ถอดออกนี่ครับผมก็เอาฝาใหม่ใส่ลงให้ครับผมนี่เปลี่ยนฝาตัวนี้ตัวเดียวหายเลยครับผมนี่ เฉพาะเฟืองส่ายเนาะครับเนาะครับผม อ่า คลิปนี้ก็ช่างนาบ่มีหยังมากมายเนาะครับเนาะก็ ขอจบคลิปแค่ส่ำนี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับผม